ณ ชายป่าดงสวนผึ้ง ชายวัยกลางคนวิ่งโซซัดโซเซ ปากก็ร้องขอความช่วยเหลือ ตามร่างกายของแกเต็มไปด้วยบาดแผล เลือดอาบโชกไปทั้งตัว ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ช่วยข้าด้วย อ้าว ตาผิน แกไปโดนอะไรมารึ ข้าไปตีผึ้งกับไอ้มาก ไม่รู้เสือมันมาจากไหน จู่ๆเจ้าเสือร้ายมันก็ตรงเข้าขย้ำคอไอ้มาก กัดกระชากหลอดลมจนฉีกขาด จากนั้นก็ใช้อุ้งเท้าที่แหลมคมตะปบข้ากระเด็นไปหลายสิบเมตร ข้าตกจากชะง่อนหินลงมาด้านล่าง โชคดีที่ไม่ลึกนัก และเจ้าเสือร้ายก็ไม่ตามมา พอลุกขึ้นได้ ก็วิ่งมาขอความช่วยเหลือ เรื่องก็เป็นอย่างที่ข้าเล่านี้ล่ะผู้ใหญ่ เออ เรื่องนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ข้าต้องหาคนไปจัดการ ไม่อย่างนั้นบ้านเราคงไม่สงบสุขแน่ๆ ที่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน หมอคำ หมอคำ อยู่หรือเปล่า ข้าผู้ใหญ่บุญมา อ้าว ผู้ใหญ่เองรึ มาสิ เข้ามาในบ้านก่อน หมอคำ บ้านเราเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เกิดเรื่องอะไรหรือผู้ใหญ่ ก็ไอ้มากน่ะสิ มันถูกเสือสมิงฆ่าตาย อยู่ในป่าดงสวนผึ้ง หมอคำ พอจะสู้กับเจ้าเสือสมิงได้ไหม ข้าน่ะแก่แล้ว คงไม่ไหวหรอก แต่ลูกศิษย์ข้าน่าจะปราบมันได้อยู่ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ข้าจะให้ลูกศิษย์ของข้าเดินทางไปกับผู้ใหญ่ก็แล้วกัน ไอ้ดอน ไอ้ตาล ไอ้รุ่ง พวกเขาทั้งสามคน หลังจากที่ตื่นกลับมาจากมิติหลังความตาย ก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหมอคำ และได้ร่ำเรียนวิชาจากหมอคำจนแก่กล้า ผู้ใหญ่บุญมาพาคนทั้งสามมุ่งหน้าไปยังป่าดงสวนผึ้ง พอมาถึงที่ตาผินบอก ผู้ใหญ่บุญมาก็สั่งให้ลูกหาบ ข้าว่าคงเป็นตรงนี้ละที่ตาผินบอก พวกเอ็งลองค้นหาศพของไอ้มากซิว่าเจ้าเสือร้ายมันลากศพไปไว้ที่ไหน เจอแล้วผู้ใหญ่ ศพของไอ้มากอยู่ตรงพุ่มไม้ใกล้ๆต้นมะค่า ผู้ใหญ่บุญมามองไปที่คนทั้งสาม เอาอย่างไรล่ะ ข้าว่านี่ก็ใกล้มืดค่ำแล้ว เราควรทำนั่งห้างเพื่อความปลอดภัย ช่วยด้วย ไอ้ตาลพูดยังไม่ขาดคำ ลูกหาบคนหนึ่ง ก็โดนเจ้าเสือร้ายตะปบเข้าให้ นี่มันเล่นงานเรากลางวันแสกๆเลยรึ เจ้าเสือร้ายเดินเข้ามาหาพวกเขาทั้งสาม ฮึฮึฮึ เจ้าพวกเด็กฝึกหัด คิดจะมาปราบข้าเหรอ ข้าว่ามาเป็นอาหารของข้าซะละมั้ง ฮ่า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  ไอ้ดอนล้วงมือเข้าไปในย่าม หยิบรูปปั้นควายสีดำออกมา แล้วขว้างใส่เจ้าเสือร้าย รูปปั้นควายเล็กๆ พลันก็กลายเป็นมหิงสาตัวใหญ่ พุ่งแหวกอากาศ กระแทกเข้ากับร่างของเจ้าเสือร้ายอย่างจัง ตูม เจ้าเสือร้ายไม่ทันระวังตัว ถูกควายธนูของไอ้ดอนชนกระเด็นไปหลายสิบเมตร ไอ้หนุ่มเล่นทีเผลอนี่หว่า เจ้าเสือร้ายลุกขึ้น กระโดดเข้ากัดคอ ควายธนูของไอ้ดอนแล้วฟาดเข้ากับต้นไม้ใหญ่ ไอ้ตาลไม่รอช้า รีบหยิบรูปปั้นวัวสีดำออกมา แล้วขว้างใส่เจ้าเสือร้าย เก่งมากใช่ไหม รูปปั้นควายสีดำกลายเป็นกระทิงป่าตัวดำทะมึน วิ่งเข้าชนเจ้าเสือสมิงอย่างดุดัน ไอ้รุ่งมองดูเห็นแล้วว่าฝ่ายของตนจะเพลี่ยงพล้ำ จึงล้วงหยิบรูปปั้นสีดำออกมาแล้วขว้างใส่เจ้าสมิงร้ายอีกคน ไปเลยลูกพ่อ ช่วยพวกเขาจัดการเจ้าเสือสมิงซะ พลันรูปปั้นของไอ้รุ่งก็กลายเป็นแรดตัวขนาดใหญ่ มันวิ่งเข้าหาเจ้าสมิงร้าย เสียงวิ่งของมันทำให้สั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว การต่อสู้ของสัตว์เวทเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งสมิงร้ายได้ทำลายสัตว์เวทไปจนหมดสิ้น ทีนี้ก็ถึงคราวพวกแก แล้วเจ้าสมิงร้ายก็โดดเข้าใส่คนทั้งสาม หวังปลิดชีวิตของพวกเขาในคราเดียว อาจารย์ช่วยด้วย แต่ก่อนที่เจ้าสมิงร้ายจะถึงตัว จู่ๆก็มีควายธนูเผือกโผล่มาขวางกั้นเอาไว้ จัดการมันเลย ไอ้เผือกลูกพ่อ ทุกคนต่างมองไปที่ผู้ควบคุมควายธนูเผือก ยืนชี้นิ้วสั่งการ จะเป็นแค่เด็กอายุไม่เกินแปดขวบ เฮ้ยไอ้หนู ถอยไป นั่นมันเสือสมิงนะ พวกข้ายังสู้มันไม่ได้ พวกเอ็งสู้ไม่ได้ก็ใช่ว่าข้าจะสู้ไม่ได้นี่ เออ ไอ้เด็กนี่ปากกล้ายิ่งนัก ขณะที่เด็กน้อยโต้เถียงกับไอ้ตาลไอ้ลุงอยู่นั้น ก็ทำให้เสือสมิงมีช่องว่างโจมตี ควายธนูเผือกถูกกัดกระชากเหวี่ยงเข้ากับต้นไม้ทำให้ร่างแตกกระจัดกระจาย กูว่าแล้วของเล่นเด็ก ทีนี้จะเอาอะไรไปสู้กับมันล่ะเจ้าหนู เด็กน้อยไม่ตอบ พนมมือขึ้นบริกรรมคาถาพึมพำ ร่างควายธนูเผือกที่แตกกระจัดกระจายก็ไหลเข้ามารวมกัน กลายเป็นควายธนูเผือก และดูเหมือนจะกำยำแข็งแรงกว่าเดิมซะอีก คราวนี้เจ้าควายเผือกไม่ปล่อยให้สมิงร้ายโจมตีอีกแล้ว มันวิ่งเข้าจู่โจม ขวิดสมิงร้ายลอยขึ้นไปในอากาศ ก่อนที่สมิงร้ายจะตกลงพื้น มันก็ใช้เขาอันแหลมคมขวิดเจ้าสมิงร้ายจนไส้ทะลัก เมื่อเจ้าสมิงร้ายสิ้นใจ ร่างของมันก็กลับกลายเป็นตาผินเหมือนเดิม ที่แท้เจ้าเสือสมิงก็คือตาผินนี้เอง เจ้าหนูแกเก่งจริงๆ ว่าแต่เอ็งเป็นใครมาจากไหนรึ